เสียงมาแล้วครับท่านผู้ชม เลี้ยวไหนวะ ไม่เข้ารูนี้ก็รูนู้นนะ อันนี้คือเรามาตั้งขบวนกันที่วัดก่อนเพราะว่ายังไม่ได้แห่นะครับ เข้านู่นเข้านู่นไปเข้านู่นนะครับท่านผู้ชม ขบวนของอทีมงานอนัสนัยครับแห่งานบวช เฮ้ยอันนี้เดินหอบด้วยนะแมปมาเดินหอบด้วยครับสุดจัดเลย หรือว่ากล่องคันเร่งก็ไม่รู้นะ ไม่กล่องก็ไอ้นี่ ด้วยครับยาวเฟื้อยเลย น่าจะจอดข้างนอกกันไป เพราะว่าเข้าไม่ได้เข้าวัดไม่ได้นะครับ เออผมก็ชอบเลยเดินหอบเสียงโคตรเพราะเลยอะ อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะค่ะตั้งกล้องเราจุ่มน้ำไปแล้วนะครับท่านผู้ชม จากเมื่อก่อนที่มันยังไม่ได้จุ่มน้ำไม่ได้จุ่มเนิ้มอะไร มันจะสั่นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมใช้ iPhone ผมคิดว่ามันไม่สั่นนะเพราะว่าตัว iPhone มันมีการสั่นอยู่แล้วเนาะ ขบวนแห่สิบล้อครับ แจ๋วๆทั้งนั้นเลยนะรถแต่ละคันนี่ รวมพลทีมงานอนัสนัยครับ นี่ครับเพียบเลยครับ เออให้มันได้อย่างงี้ครับให้มันได้อย่างงี้ สุดจัดสุดจัด เป็นขบวนเลยครับยาวไปนู่นเลยนะ นี่ขนาดแค่แม่เดี่ยวนะ สุดจัดครับ <laughs> อาการมันเป็นยังไงวะนะ แหมชอบความเดินหอบมากเลยครับโคตรแจ๋วเลย เอาเรื่องเอาเรื่อง ลั่นวัดเลยครับนะ เสียงล้าวมากเลย